ของมหาวิทยาลัยมหิดลก็คงจะ เล่าให้ฟังนะคะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยากจะกลับนิดนึงว่า สิ่งที่จะคุยเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมารับใช้สังคมนะคะ ในมหาวิทยาลัยมหิดลเองเนี่ยก็จะมีวิทยาเขตอยู่ที่ดำเนินการเนี่ยนะคะเรานอกเหนือจากที่เราเคยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราก็ไปอยู่ที่ศาลายาแล้วก็มีวิทยาเขตต่างจังหวัดก็คือกาญจนบุรีนครสวรรค์แล้วก็อำนาจเจริญแต่นี้ในการเปิดการเรียนการสอนเนี่ยเราก็มีการเปิดการเรียนการสอนที่ศาลายานะคะที่กาญจนบุรีอันนี้ ในบางกอกน้อยหรือในพญาไทเนี่ยเราก็เปิดอยู่นานแล้ว การศึกษาที่เราคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นเนี่ยก็คือว่าจะพัฒนานักศึกษาให้เป็นบัณฑิตอย่างไรเพื่อที่จะรับใช้สังคมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของวิชาชีพอยู่แล้วเนี่ยที่เราในมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดสอนเนี่ยก็แนวทางชัดเจนนะคะเน้นในเรื่องของสาธารณสุขสังคมศาสตร์วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอันนี้ก็เพื่อที่จะรับใช้สังคมทีนี้เมื่อสกอ.ได้กำหนดว่าหมวดวิชาศึกษาทั่วไปเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในกลุ่มของรายวิชาที่เป็นของหมวดศึกษาทั่วไปไม่ว่าจะเป็นสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ภาษาแล้วก็วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยเราคงจะทราบกันนะคะเมื่อ 4-5 ปีก่อนเนี่ยจะมีการจัดการศึกษาซึ่งเป็นคล้ายๆกับเราเรียกว่าเป็นวิชาพื้นฐานให้เป็นพื้นฐานที่จะต่อยอดไปในรายวิชาต่างๆตอนนี้เมื่อข้อกำหนดของคณะกรรมการการอุดมศึกษาเนี่ยมีการบอกให้ปรับเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราจะทำอย่างไรซึ่งอันนี้ท่านอธิการบดีสมัยนั้นท่านศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัยมาตังคสมบัติเนี่ยท่านก็พยายามผลักดันนะคะโดยที่มอบหมายให้รองอธิการฝ่ายวิชาการเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการทีนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็จัดตั้งคณะกรรมการหมวดวิชาศึกษาทั่วไปโดยที่ประสานกับรองคณบดีฝ่ายการศึกษาของคณะต่างๆเมื่อจะจัดรูปแบบเนี่ยก็จะมีคณะทำงานในกลุ่มนี้จากคณะกรรมการหมวดวิชาศึกษาทั่วไปเนี่ยนะคะมีคณะทำงานซึ่งมามองภาพว่าถ้าเราจะต้องเปลี่ยน การจัดการศึกษาในหมวดวิชาศึกษาทั่วไปเราจะทำอย่างไรเพราะว่ารายวิชาที่เคยสอนกันอยู่เดิมเนี่ยต้องมีการตัดทอนหน่วยกิตสมัยนั้นเราเรียกว่าต้องเสียเลือดเนื้อในรายวิชาของแต่ละคนที่เคยสอนเป็นประจำเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้ยอมรับได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องมี แนวทางในการที่มหาลัยจะต้องสนับสนุนอันนี้โดยกองบริหารการศึกษาเนี่ยก็จะสนับสนุนตรงส่วนนี้นะคะจะต้องมีการจัดทำแผนการสอนเกิดขึ้นแล้วก็ตรงนี้จะต้องหาทีมอาจารย์มาช่วยสอนอันนี้ถึงจะลงไปสู่นักศึกษาได้อันนี้ก็วางแผนมาตั้งแต่ปี 49 แล้วก็มีการจัดการสอนในปี 2550 นะคะแนวทางในการจัดแผนการเรียนการสอนเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ผู้เป็นคีย์เนี่ยสองท่านจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชก็คืออาจารย์หมอทวีเลาหพันธ์อาจารย์หมอเอื้อพงษ์จตุรธรรมรงค์ซึ่งท่านมาวิเคราะห์ดูแล้วว่าแนวทางในการจัดการเนี่ยท่านไปเห็นหนังสือของท่านพระพรหมคุณาภรณ์แล้วก็พูดในเรื่องของการศึกษาทั่วไปก็เอาตรงนี้มาถอดเป็นบทเรียนซึ่งท่านได้ให้คำชัดเจนมากเลยว่าการศึกษาทั่วไปเนี่ยสร้างคนนะ สร้างคนให้เป็นบัณฑิตแต่ในขณะเดียวกันถ้ามีแต่คนดีแล้วไม่มีความรู้เนี่ยมันก็คงจะช่วย สังคมไม่ได้ วิชาเฉพาะหรือวิชาชีพเนี่ยเป็นวิชาที่สร้างเครื่องมือให้บัณฑิตเพราะฉะนั้นถ้าจะสอนวิชาเฉพาะหรือวิชาชีพเนี่ย ใช้ผู้เชี่ยวชาญนะคะผู้ที่จบการศึกษามาในสาขาอะไรก็แล้วแต่อันนี้จะเป็นคนที่สอนเครื่องมือให้กับบัณฑิตได้แต่คนจะสอนวิชาพื้นฐานหรือศึกษาทั่วไปต้องใช้นักปราชญ์ คำนี้ทำให้อาจารย์หลายท่านขยาดเพราะว่าทุกท่านไม่ได้คิดว่าตนเองเป็นนักปราชญ์อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่หลังจากที่ได้รับความมั่นใจจากท่านพระพรหมคุณาภรณ์ว่า ในเรื่องนี้เนี่ยทุกๆคนจริงๆแล้วเนี่ยมีความเป็นนักปราชญ์อยู่ในตัวสามารถที่จะดึง ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาช่วยสั่งสมแล้วก็สอนนักศึกษาได้อันนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับผู้เรียนเพราะฉะนั้นท่านให้ความคิดว่าเวลาที่เราจะสอน นักศึกษาเนี่ยในเรื่องของศึกษาทั่วไปเอาคนเป็นหลักนะไม่ใช่เน้นเอาความรู้นะคะไม่ใช่เอาวิชาเป็นหลักแล้วก็จะต้องให้ดำเนินชีวิตอยู่ได้จริงไม่ใช่เรียนรู้แต่ในทางทฤษฎีนะคะเรื่องที่จะต้องดำเนินชีวิตอยู่ก็คือเรื่องของพฤติกรรมจิตใจแล้วก็ปัญญาแล้วคนเราจะต้องพัฒนาทั้งด้านกายกายจะต้องดีศีลต้องดีจิตใจต้องดีแล้วปัญญานี่จะมาเองนะคะอันนี้ก็คงไม่พูดในเรื่องของรายละเอียดใน30หน่วยกิตที่ท่านทราบกันอยู่ดีอยู่เนี่ยนะคะว่าเราจะต้องมาจัดการศึกษาตรงส่วนนี้อย่างน้อยเรามีรายบังคับตรงนี้16หน่วยกิตด้วยกันนะคะซึ่งเราเรียกว่าการ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของให้กับนักศึกษาชั้นปีที่1เนี่ยได้เรียนอันนี้เราก็แบ่งออกมาเป็น5รายวิชานะคะที่อยากจะเน้นในที่นี้ก็คือรายวิชาที่เรียกว่าการศึกษาทั่วไปเพื่อการพัฒนามนุษย์นะคะนี้เราใช้ชื่อตัวย่อนะคะมมสทมมก็คือมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะสทก็คือศึกษาทั่วไปซึ่งอันนี้จะเรียนควบคู่ไปกับ102 103ซึ่งเป็นความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสังคมศึกษาแล้วก็ศิลปวิทยาการนะคะทีนี้ในส่วนของ101ที่จะนำเรียนตรงนี้เนี่ย จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับความเป็นบัณฑิตจะต้องสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมจิตใจและก็ปัญญาให้ได้ซึ่งตรงนี้จะเป็นการสั่งสมพฤติกรรมของนักศึกษาที่จะเรียนต่อไปในชั้นปีที่สูงขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะในรายวิชา102 103นี่ก็ให้ความรู้ความเป็นไปแล้วก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารยธรรมประวัติศาสตร์เรื่องของการเมืองการปกครองอันนี้เราค่อนข้างจะรวบเยอะมากเลยนะคะเศรษฐกิจศิลปวัฒนธรรมสุขภาพสังคมศาสนาจริยธรรมอันนี้ให้เป็น concept กว้างๆนะคะในขณะที่ใน103เนี่ยจะเน้นในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็วิวัฒนาการของความเป็นไปของโลกนะคะอันนี้ก็เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้มีพื้นความรู้อยู่ก่อนเพราะว่านี้คือสิ่งจำเป็นที่จะเป็นรากฐานอันนี้เราเอานักศึกษาของทุกหลักสูตรเลยในระดับปริญญาตรีนะคะมาคละรวมกันนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 3,000 อันนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีเราก็มาคละกันเพราะฉะนั้นนักศึกษาทุกคณะจะได้เรียนรวมกันได้รู้จักกันหมดแล้วเราก็แบ่งคลาสออกนะคะเป็นกลุ่มค่อนข้างใหญ่นะคะใหญ่กว่าของท่านอาจารย์ปริญญาในช่วงแรกเนี่ยประมาณสัก150ถึง200คนตอนหลังเราก็ลดทอนมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณคลาส100คนใน100คนนี้ก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆอีกเวลาที่มีการเรียนนะคะเพราะฉะนั้น จุดที่เราคิดว่าสำคัญตรงนี้ก็คือว่านักศึกษาจะได้เรียนรู้ร่วมกันจะได้มีเพื่อนต่างสาขาแล้วจะเข้าใจซึ่งกันและกันส่วนอาจารย์มาจากไหนเมื่ออาจารย์มีจำนวนเยอะเนี่ยเราก็จะขออาจารย์มาจากหลักสูตรอันนี้วิธีการระดมอาจารย์เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะถ้าท่านผู้ใดสนใจก็คงจะเข้าไปในห้องที่1ได้นะคะว่ามีวิธี recruit อย่างไรแต่เราได้อาจารย์มาจากทุกๆหลักสูตรเลยมาร่วมกันสอนเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีบริบท ในการที่จะดูนักศึกษาของตนเองให้ความรู้กับนักศึกษาของกลุ่มอื่นๆด้วยอันนี้เรามีการสัมมนาเพื่อที่จะวางบทเรียนอาจารย์จะเห็นภาพว่าเราเป็นการระดมอาจารย์ในทั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาซึ่งเดิมแต่เดิมมาเนี่ยไม่เคยมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นที่จะระดมอาจารย์แล้วก็มา แลกเปลี่ยนนะคะความคิดเห็นมีการสร้างบทเรียนตรงนี้เป็นที่มาว่าหลังจากที่เราได้มาเจออาจารย์ร่วมกันเนี่ย ในขณะนี้เราได้ตั้งกลุ่มเพื่อนครูขึ้นมานะคะกลุ่มเพื่อนครูเนี่ยก็จะได้นำแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่จะไม่เน้นเนื้อหาแต่จะเน้นความสุขในชั้นเรียน ความสุขที่ว่าเมื่อเข้ามาแล้วเด็กเกิด รู้เป้าหมายว่าจะเรียนอย่างไรแล้วเขาสามารถที่จะไปค้นหาความรู้ได้เองโดยที่อาจารย์เป็นผู้กระตุ้นนะคะแล้วก็มีการติดตามกระบวนการซึ่งอันนี้เนี่ยเราคิดว่าเป็นผลพวงจากการที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในการจัดการเรียนนะคะแล้วก็ในแต่ละคาบที่จะมีการจัดการเรียนการสอนเนื่องจากว่าเป็นคลาสใหญ่อันนี้ก็จะต้องมีการประชุม การเตรียมการสอนในแต่ละคาบนะคะแล้วก็เราก็จะมีการสอนนักศึกษาของเราเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่นะคะแต่ว่าในระหว่างที่เราสอนอยู่ในกลุ่มใหญ่เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมกลุ่มย่อยๆให้นักศึกษาได้ discuss กันมีการมานำเสนอในระหว่างที่เขา discuss กันเนี่ยในช่วงของแต่ละคาบการสอนเนี่ยจะมี presentation เล็กๆจากที่เขาได้ทำกลุ่มร่วมกันนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้องให้นักศึกษาเนี่ยได้มีประสบการณ์ตรงอันนี้ก็คือการทำโครงงานนักศึกษาจะใช้เวลาประมาณสัก2เดือนเนี่ยไปทำโครงงานซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ในปีแรกๆเนี่ยนักศึกษาก็จะทำโครงงานอยู่ภายในมหาวิทยาลัยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการทำงานออกไปข้างนอกนะคะ เนื่องจากว่านักศึกษาอาจจะคุ้นเคยกับในเรื่องของสุขภาพก็จะเข้าไปหาเกี่ยวกับนักเด็กพิการเด็กที่ด้อยโอกาสในรูปแบบต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยเด็กเขาไม่ได้ไปเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเด็กเขาจะเข้าไปเรียนรู้เขาจะได้ประสบการณ์ชีวิตจากคนที่มีชีวิตหลายรูปแบบนะคะในการที่ไปหาเด็กพิการเนี่ยเขาก็ทดลองว่าตัวเองทำเหมือนกับคนตาบอดจะได้มีความรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เมื่อเขาเข้าใจในสิ่งตรงนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะนำไปพัฒนาว่าถ้าเป็นบุคคลกลุ่มนี้ควรที่จะทำอะไรให้กับคนกลุ่มนี้ได้บ้างนะคะ มีทั้งกิจกรรมที่ไปดูแลแล้วก็สร้างความสุขให้กับเด็กๆในโรงพยาบาลนะคะในสถานที่ที่เด็กอาจจะขาดการดูแลในเรื่องของ เด็กเนี่ยต้องการเล่นต้องการ ชีวิตของเขาส่วนหนึ่งเนี่ยต้องการเล่นต้องการได้มีเพื่อนคุยเนี่ยอันนี้ทางพี่ๆก็เข้าไปส่งเสริมโดยที่เข้าไปศึกษาก่อนว่าเด็กตรงนี้มีความต้องการอะไรบ้างแล้วเขาก็ไปสร้างงานขึ้นมาแล้วก็เอาไปให้กับเด็กนะคะ มีหลายๆรูปแบบขึ้นอยู่กับลักษณะของกลุ่มนะคะนอกจากนี้ก็อาจจะออกไปทำงานสร้างฝายตรงนี้ก็เป็นการฝึกในการที่จะเรียนรู้ปัญหาของชุมชนคืออะไรนะคะแล้วก็ไปร่วมมือร่วมกายทำแรงงานตรงนี้ใช้แรงงานกับผู้คนชุมชนในต่างจังหวัดนะคะแล้วก็มีการติดตามดูแลผลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามบอกนักศึกษาก็คือว่าเราไม่ได้ไปให้ชุมชนเราไปเรียนรู้จากชุมชนเพราะว่าลำพังปีหนึ่ง
ครับ
ยังไม่มีความสามารถที่จะไปบอกอะไรเขาได้นะคะ
ครับ
ในการดูแลตรงนี้เราก็ไม่ได้เน้นแต่คนเท่านั้นนะคะเรามีคณะสัตวแพทย์เพราะฉะนั้นก็เน้นการช่วยเหลือสุนัขด้วยอันนี้ก็ไปดูแล สถานที่อยู่ของสุนัขเนี่ยให้ดีขึ้นนะคะ
อาจารย์สุนันทาโทษครับขัดจังหวะเก็บตัวอย่างไว้บ้างดีๆไว้บ้างก็ได้ครับเดี๋ยวช่วงบ่ายจะได้
ค่ะ
มีคนไปตามอาจารย์ไปฟังอีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะ งั้นตรงนี้นะคะเราได้มีการนำเสนอผลงานเป็นลักษณะของประจำปีนะคะซึ่งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็มีการนำเสนอด้วยกันทั้งหมดเราก็จะคัดเลือกให้มาเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยนักศึกษาก็อันนี้ให้ดูว่าพัฒนาการของเราเนี่ยเรามีโครงงานจากปี 2550 เนี่ยจาก 168 เป็น 234 250 200 กว่าโครงงานขึ้นไปในแต่ละปีซึ่งแต่ละปีตรงนี้เนี่ยเราก็นำโครงงานตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้ โดยวิธีการแบบนี้เนี่ยก็จะมีหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะสนใจแล้วก็ในกลุ่มของการจัดการเรียนรู้อันนี้ก็ได้มีการจัด เสวนาวิชาการนะคะโดยที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นเจ้าภาพในโอกาสที่ครบ6รอบของท่านพระพรหมคุณาภรณ์อันนี้เราได้มีการเรียนเชิญกับมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยเข้าไปรับฟังแล้วก็มีการนำเสนอผลงานนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ คงจะเป็นขั้นอันสุดท้ายแล้วนะคะว่าในชั้นปีหนึ่งเนี่ยเราสร้างสมประสบการณ์ตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อให้เขาเรียนต่อในชั้นปีที่2 3 4 5พอดีเรามี6ปีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หลังจากที่นักศึกษาได้ ใช้ประสบการณ์ในชั้นปีที่1เขาก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชั้นปีที่2 3 4แล้วเมื่อเป็นบัณฑิตตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้บัณฑิตที่มีสำนึกต่อสังคมนะคะแล้วก็คิดว่ามหิดลก็คงจะผลิตบัณฑิตเพื่อให้
ครับ
สร้างประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมหิดลนะครับมหิดลนี่เริ่มก่อน เริ่มทำมา 5-6 ปีนะครับธรรมศาสตร์ตามมาทีหลัง อีก3 ปีให้หลัง ธรรมศาสตร์นี่ไปเรียนรู้อาจารย์ปิยากระซิบบอกไปเรียนรู้ต่อยอดจากมหิดลครับ ก่อนจะทำโปรเจกต์นี่คือไปเรียนกับมหิดล ไปคุยกับอาจารย์ที่เขาทำลงมือทำจริง3 ปีที่ผ่านมาแล้วเอา success นั้นเนี่ยมาต่อยอด นะครับ มหิดลนี่ก็จะ เห็นได้ว่าการนำเสนอจะเป็นระบบนะครับ แล้วมันอยู่ในกระบวนการขับเคลื่อนแล้ว คิดว่า จะมีเรื่องอะไรลึกๆที่เรียนรู้ต่อไปอีกผมยกตัวอย่างสั้นๆนะครับคืออย่างมหิดลเนี่ยอยู่ใน Gen 1อยู่ในการดูแลของรองอธิการบดีด้านการศึกษาอยู่ในมือแล้วนะครับ แต่ challenge ของมหิดลธรรมศาสตร์คือยังอยู่ในมือของ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็น challenge เนี่ยมันได้มาวิชาหนึ่งแล้วนะแต่มันยังไม่หมดอะ30หน่วยกิตได้มาแค่3นะครับ